สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้จะขอคุยถึงหนังญี่ปุ่นเรื่องเทปลับสลับร่างมารัก หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Our 30 Minute Sessions หมายถึง การร่วมงานกันทางดนตรีเป็นเวลา 30 นาที เรื่องก็มีอยู่ว่า อากิเป็นนักดนตรีที่อายุ 20 กว่าๆและเสียชีวิตลงแต่ทิ้ง Sony Walkman เอาไว้โดยบังเอิญในที่สาธารณะแล้วโซตะซึ่งเป็นนักดนตรีที่สันโดษยิงไม่เอาคนไม่เอาเพื่อนไม่เอาใครมีโลกส่วนตัวสูงเป็นผู้เก็บได้และเมื่อทันทีที่เขากดปุ่มนี้ปุ่มเพลย์ขึ้นมาวิญญาณของโซตะวิญญาณของอากิก็วุบเข้ามาในร่างของโซตะทันทีและวิญญาณของโซตะก็กระเด็นออกมาอยู่ข้างๆนะครับความตอนแรกพี่โอคิดว่าชื่อเรื่องอาจจะตั้งผิด เพราะว่าเราดูในตัวอย่างเนี้ยเราจะเห็นว่ามันเป็นการสิงร่างแต่พอไปดูในหนังมันเป็นการสลับร่างจริงๆคือทันทีที่กดปุ๊บ โซตะกลายเป็นอากิอากิกลายเป็นวิญญาณก็หมายถึงสลับกันใช้ร่างเดียวร่างของโซตะเพราะฉะนั้นชื่อหนังไม่ผิดนะครับแต่ว่าไม่ดีมันเป็นการสปอยหนังไปเลย ซึ่งทำให้พี่โอพูดตรงนี้ได้เพราะว่าชื่อหนังนั้นสปอยหนังไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นข้อเสียของการตั้งชื่อภาษาไทยมีตัวละครหลักอีกคนหนึ่งนั่นก็คือผู้หญิงของอากิแฟนของอากินั่นเองเป็นเพื่อนร่วมวงอากิเขาเล่นกีตาร์และร้องนำนะครับแต่ว่า คานะคือชื่อผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เล่นเปียโนเป็นแฟนกันรักกันเจอกันในงานเทศกาลแบบเหมือนเทศกาลเขาใหญ่อะไรแบบนี้นะครับก็ หลังจากที่อากิตายไปเสียชีวิตคานะก็หมดกำลังใจและก็ ไม่อยากเล่นดนตรีอีกต่อไป ทำให้วงชื่อ Echo เนี่ยมันจะต้องยุบ Echo มีสมาชิกอยู่5คน3คนนี้ก็เป็นแค่ตัวตามนะครับก็คือมือเบสมือกลองและกีตาร์อีกคนหนึ่ง หลังจากยุบวงต่างคนต่างก็แยกย้ายกระจัดกระจายไปทำงานที่มัน ได้เรื่องบ้างไม่ได้เรื่องบ้างเป็นครูสอนดนตรีเป็นช่างทาสีเป็น คนขายบั้นหมี่เป็นคน สับ ผัก <laughs> นั่งทำอาหารอยู่กับบ้านต่างคนต่างก็พยายามดิ้นรนหาทางไปแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นวงไม่ได้แล้ว และทีนี้เมื่ออากิได้เข้ามาสิงร่างโซตะและพบว่าเพื่อนๆรวมทั้งคนรักมีปัญหาเหล่านี้เขาก็อยากจะทำให้วงนี้กลับมารวมกันเหมือนเดิมอยากจะให้ทุกคนโดยเฉพาะคานะมีรอยยิ้มมีชีวิตชีวากลับขึ้นมาอีกครั้งก็เลยขอใช้ร่างของอากิ แรกๆอากิเองก็ไม่พอใจ แรกๆโซตะเองก็ไม่พอใจที่มีอากิมาป้วนเปี้ยนสร้างความวุ่นวายในชีวิตเพราะชีวิตเขาต้องการความสงบสุขต้องการความสันโดษมากๆไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยาก สุงสิงอะไรกับคนแปลกหน้าโดยเฉพาะอากิที่ไม่รู้จักกันเลยเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับก็รู้แต่ว่าเป็นผีเรื่องเนี้ยเดิมทีพี่โอคิดว่าจะเป็นหนังผี เป็นหนังโรแมนติก แล้วก็เป็นหนัง musical เอาเข้าจริง ความเป็นหนังผีไม่มีครับตัด horror ออกไปเลยเพราะว่ามันไม่น่ากลัวเลยเพื่อนคนนี้ไม่เคยมาในรูปร่างผีแหว่ผีตุ้งแช่แหว่อย่างนี้ไม่มีนะครับก็มาในรูปที่หล่อมากตลอดเวลา นักแสดงทั้งเรื่องรวมทั้งเพื่อนนักดนตรีอีก5คนก็แสดงได้ดีมากครับ ทำให้เห็นถึงมิตรภาพความงดงามที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนฝูงความเป็นสมาชิกในวง มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่พี่โอประทับใจมากก็คือว่าเวลาที่เพื่อนชิเงะหรือใครนี่แหละไปขอความร่วมมือกับ โซตะแล้วโซตะเขาไม่ยินยอมนะครับโซตะยังมีความหยิ่งมีความพยองในตัวเองอยู่บอกว่า นี่มันเป็นการ คุณกำลังมันเป็นการรบกวนนะอะไรเงี้ยแต่เพื่อนนักดนตรีก็บอกเฮ้ย ก็รบกวนนะสิเพื่อนกันทำไมจะรบกวนไม่ได้นายก็รบกวนฉันได้เหมือนกันตรงนี้พี่โอประทับใจจริงๆครับ นอกจากว่ามันจะไม่ใช่หนังผีแล้วความเป็น musical เนี่ย ตอนแรกนึกว่าเป็นแนว music อย่างเดียวคือว่ามีเพลงประกอบทั้งเรื่องยืนยันได้ว่าเรื่องนี้ตั้งแต่เห็นตัวอย่างแล้วว่าเพลงต้องเพราะมากแล้วเข้ามาดูแล้วเพลงก็เพราะจริงๆนะครับเพราะมากๆแต่มันจะเพิ่มความเป็น musical ด้วยคือเรื่องนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยตั้งแต่ต้นเรื่องปุ๊บ เข้าเพลงทันทีมีการทำเพลงก็คือกำลังนั่งแต่งเพลงแล้วก็มีเพลงขึ้นมามีเพลงประกอบจริงๆมีฉากที่กำลังวิ่งไล่กันแล้วตัวละครก็ร้องเพลงขึ้นมาจริงๆเหมือน musical คือแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นอินเดียไม่ใช่ชาวบ้านมาเต้นกันด้วยอะไรอย่างนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ก็จัดว่าเป็น musical ได้กึ่งๆถ้า musical จริงมันก็จะต้องร้องไปเต้นไป ทั้งเรื่องแต่เรื่องนี้ฉากร้องที่สำคัญอยู่ในห้องซ้อมแล้วก็อยู่บนเวทีเป็นหลักส่วนที่ ยืนร้องกลางถนนประกอบเหมือนมิวสิกวิดีโอนะก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับก็จัดว่ากึ่ง musical ก็ได้ โรแมนติกหรือเปล่า หลายๆคนจัดให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังโรแมนติกดูแล้วมันโรแมนติกแต่พี่โอ ดูแล้วมันน่าสงสารมาก ครับ คืออากิเองตายไปแล้วอากิเป็นคนที่สำคัญกับเรื่องนี้ที่สุด เขาทั้งหมดเนี้ยคือหลังจากที่เขาตายเพื่อนแตกกระจายกันหมดแล้วเขาอยากให้ทุกคนกลับมารวมกัน แต่เขาไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รับการตอบแทนอะไรเลย ทุกครั้งที่เขากลับมา ความรู้สึก ความทรงจำคือเขาเหมือนกับว่าแรกๆมาเนี่ยคือคนตายไปใหม่ๆนะครับมันพลังงานมันอาจจะยังแรงอยู่แต่พอผ่านไปผ่านไปแล้วเนี่ย หลังจากที่ได้ใช้พลังงานติดต่อสื่อสารกับบนโลกมนุษย์แล้วพลังงานของเขาก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วในที่สุด เขาก็ต้องสูญสลายหายไป อากิเอง ก็ ตระหนักในข้อนี้หลังจากที่โอ้ไม่ใช่อากิโซตะหลังจากที่ โซตะให้อากิใช้ยืมร่าง แล้วโซตะกระเด็นไปเป็นวิญญาณนั้นพบว่า เขามีความพอใจมากเนื่องจากว่าเขาเป็นคนสันโดษเป็นคนรักสงบไม่อยากยุ่งไม่อยากสุงสิงกับใครเมื่อเขากระเด็นออกจากร่างไปเป็นวิญญาณมันไม่มีคนเห็นเขา เขารู้สึกมีความสุข เขาจะได้ไม่ต้องยุ่งกับใครเขาก็เลยปล่อยให้คือมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน ในการใช้ร่างนี้ แต่ การสลับร่างที่เกิดขึ้น มันทำให้ ช่วงเวลา30นาทีเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพลังงานนั้นมันเหมือนเบาบางลงไปมันก็เลยบางทีกำลังเล่นดนตรีกันอยู่ปุ๊บ อากิก็กระเด็นหลุดโซตะกลับเข้ามาแทนที่แต่เนื่องจากความเป็นนักดนตรีอยู่แล้วมันก็สามารถดำเนินเรื่องดำเนินเหตุการณ์ต่อไปได้เพียงแต่ว่า character มันต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง คนอื่นอาจจะจับได้บ้างจับไม่ได้บ้างนะครับก็ หลังจากที่สลับกันไปบ่อยๆมันทำให้ อากิที่กำลังใกล้ชิดกับคานะอยู่กลายมาเป็นโซตะใกล้ชิดคานะไปด้วยและทีนี้มันก็เลยทำให้พฤติกรรมของโซตะเปลี่ยนไป เริ่มมีความรัก เริ่มเห็นในมิตรภาพ เริ่มเห็นความสำคัญเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองอันนี้เป็นหนังแนว coming of age ก็ได้นะ เพราะตัวละครก็ยังวัยรุ่นอยู่แล้วก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากปัจจัยต่างๆที่เข้ามาจากคนอื่นที่เข้ามา มันเป็นหนังมิตรภาพมากกว่าหนังโรแมนติก แต่ความโรแมนติกก็คือ ความที่ อดีตย้อนอดีตไปสมัยที่อากิกับ คานะรักกันมากขนาดไหน แล้ว พอโซตะเองมาเห็นโซตะก็ จากคนที่มีจิตใจหยิ่งผยองอวดดีน่าตบก็กลายเป็นคนที่น่ารัก อ่อนโยนมีรอยยิ้มขึ้นมา และเขาก็เข้าใจถึงความเป็นมนุษย์เข้าใจถึงเรื่องความรัก เขาก็เลยไม่อยากให้ อากิหายตัวไป เพราะว่าเขารู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามายุ่ง มาทำให้ความฝันของอากิเป็นความจริงเมื่อนั้น พลังอากิจะลดลง และอากิก็จะหายไปเลยแต่เนื่องจากโซตะเองก็รักอากิเข้าไปแล้วแม่ มัน <laughs> ไม่ใช่หนังวายนะครับแต่ว่าพี่โอก็จิ้นได้ มันเหมือนกับว่าสามคนนี้รักกันมากอากิคานะรักกันโซตะรักคานะ คานะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคานะพอใจที่มีโซตะมาอยู่เคียงข้างมันทำให้คิดถึงอากิและ โซตะเอง ก็ รักทั้งสองคน เพราะความรักนี่แหละ แล้วเขาก็อยู่สันโดษอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้ว เขาก็เลยคิดว่าเขา ไม่อยากให้อากิหายไปไหนแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลิกยุ่งกับวงนี้หนีไปเลย ครับ สปอยแค่นี้ก็พอ แค่นี้มันก็สนุกมากพอแล้วนะครับ พี่โอว่า มันทำให้เราพอใจมากกว่าที่คิด ให้ได้ถึง8เต็ม10เลย นักแสดงแต่ละคนก็หน้าตาน่ารัก แสดงบทบาทได้น่ารักโดยเฉพาะ ตัวพระเอกที่แสดงเป็นโซตะ หลังจากที่บอกว่าบทบาทของเขาหน้าตบหน้าตีมาก หยิ่งผยองอวดดีไม่เอาใคร หน้าหมั่นไส้ แล้วในขณะที่อากิเองเป็นคนละเรื่องเลย เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ อ่อนโยนใจดี แล้วก็เป็นแรงดึงดูดให้เพื่อนๆทั้งหลายมารวมกันจัดการในชีวิตของต่างๆของเพื่อนๆได้ เป็นคนที่ใครๆก็รัก สองคนนี้ต่างขั้วกันสุดชีวิต กลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันได้ เป็นหนังที่พัฒนาการของตัวละครดีมาก คานะเองก็เช่นกัน คานะเองตอนแรกเนี่ยก็พยายามคิดว่ามันมีอากิอยู่ในตัวโซตะ แต่เมื่อโซตะยืนยันว่าไม่ใช่ ก็ คานะเอง ตัดใจจากอากิไม่ได้ เขาก็ ตัดใจจากทุกคนไปเหมือนกัน จนในที่สุดคำคมอีกคำหนึ่งที่พี่โอชอบก็คือ เรื่องนี้ชอบจริงๆนะครับ อยากจะมาขยายตรงนี้บอกว่า อะไรที่ทำให้เราเสียใจ คนรักที่เราอยากจะลืม อย่าลืมว่าการที่เราได้อยู่กับคนรัก การที่เราได้อยู่กับสิ่งที่เราให้เราเสียใจนั้น เคยทำให้เรามีความสุข เคยทำให้เราดีใจมาก่อนหน้านั้นแล้ว ก่อนหน้านั้นเยอะแล้ว เราเคยมีความสุขกับสิ่งนั้น มีความสุขกับคนนั้นไปแล้ว เราจะลืมไปทำไม เราไม่ต้องลืมนะครับ นึกถึงทีไรมันก็มีความสุข อาจจะร้องไห้ อาจจะเสียใจที่ขณะนี้ไม่ได้เป็นขณะนั้นแล้ว แต่ว่าอย่าลืมว่าเราตักตวงความสุขไปแล้ว จะลืมไปทำไม เพราะฉะนั้นสิ่งที่คานะทำเป็นสิ่งที่ในสายตาของอากิและโซตะมองว่ามันไม่ถูกต้อง ทั้งคู่ก็ต้องพยายามแก้ไขเรื่องนี้ ไม่ต้องลืมก็ได้ และเพื่อนๆเองก็ต้องเข้าใจว่า โซตะกับอากิเป็นคนละคนกัน ไอโซตะเองก็มีบทบาทที่ เป็นนักดนตรีอยู่แล้วอาจจะคนละสไตล์กันอากิเล่นกีตาร์โซตะเล่นเปียโน แล้วโซตะเองเมื่อสลับกันไปมาบ่อยๆจนเหมือนจะกลายเป็นคนคนเดียวกันไปแล้ว ก็สามารถทำให้เรื่องดำเนินต่อไปได้อย่างสนุกสนาน character ของตัวละครนักแสดงที่ ดีที่สุดก็คือตัว คืออากิก็เล่นตามสบายนะครับคานะก็ ค่อนข้างสบายแต่ว่าตัวโซตะนี้เล่นยากมากเพราะจะต้องเล่นเป็นทั้งอากิแล้วก็เล่นไปทั้งโซตะเล่นไปทั้งคน ร่าเริงแจ่มใสบุคลิก เฮฮามิตรภาพเหมือนกับอากิ แล้วก็ต้องเล่นเป็นตัวเองที่ซึมเศร้าเหงาหงอย ส่วนนักแสดงประกอบอื่นๆ อย่างเช่นพ่อกับแม่นั้นพี่โอเสียดายมาก บทน้อยมาก ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คือบางฉากที่ควรจะช่วยก็ไม่ช่วยอะครับ กลายเป็นอ๋อจะทำอย่างนั้นเหรอ เออ ไปเหอะ ไม่มี มาขัดขวาง คือพ่อของคานะไม่อยู่ แม่ของ โซตะก็ไม่อยู่นะครับ แต่ของพ่อแม่ของอากิไม่ได้กล่าวถึงนะ ก็ตรงนี้ก็ยังงงเหมือนกันว่าหายไปไหนเลย มีผู้ใหญ่อยู่แค่2คน2ตัวเนี้ย น่าจะมีบทบาทมากกว่านี้ ผู้จัดการวงหรือเจ้าของร้านอาหารก็น่าจะก็มีบทบาทนี้มีบทบาทถึงมาน้อย แต่ก็ยังมีบทบาทว่าเขารักวงนี้มากก็เลยทำให้วงนี้ได้ใช้เส้นไปเล่นในงาน festival งาน เขาใหญ่มันใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับ ก็เลยให้คะแนนได้ไม่เต็ม อีกทั้งเพลง เพราะโอเคใช้ได้ประมาณนี้ แต่ว่าอยากจะให้มัน ตรึงมากกว่านั้นนะครับ และสิ่งที่พี่โอให้เต็มไม่ได้ก็คือความผิดหวังที่ได้รับจากเรื่องนี้ เราหวังว่า ทุกคนจะ happy แต่ ในตัวละครมันก็สรุปว่า happy หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ตัวพี่โอเองมันไม่ happy เราอยากให้ทุกคนมีความสุข ทุกคนและทุกผีมีความสุขนะครับ แต่ถ้ามี คนใดคนหนึ่งหรือผีใดผีหนึ่ง ทำดีขนาดนี้ แล้วไม่มีความสุข ปล่อยให้คนอื่นมีความสุข มันไม่สวยอะ ก็ เลยหักคะแนนไปเล็กน้อย แต่ต้องยอมรับว่าเป็นหนังที่ดีมาก ก็เคยพี่โอเคยรีวิวหนังเรื่องผมแมวและการเดินทางของเรา นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ต้องเศร้าต้องร้องไห้ ก็ให้คะแนนเต็มไม่ได้เหมือนกัน คือเราอยากให้คะแนนที่หนังที่มัน อิ่มสมบูรณ์แบบ 100% เรื่องนี้มัน จบแล้วมันค้างคานะครับ ก็แต่8เต็ม10นี่ก็ถือว่าประทับใจแล้ว ยังไม่ถึงขั้นร้องไห้น้ำตาพรั่งพรูนะ ถ้าหนังทำให้เราตื้นตันได้ว่าถึงขนาดเสียคนรักไป แต่เป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้ว เมื่อนั้นแหละพี่โอถึงจะให้10เต็ม นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดู แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน พี่โอโดยส่วนตัวแล้วชอบเรื่องนี้มากๆ ชอบทั้งการแสดงชอบทั้งเพลง แล้วก็ชอบทั้งเนื้อเรื่อง จากเรื่องจากทีมงานผู้สร้างบันทึกน้ำตา1ลิตรอะไรเนี้ย ก็ทำไมชอบทำหนังเศร้าๆก็ไม่รู้ แต่เรื่องนี้มันก็ มันไปสุดได้กว่านี้ ครับ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมเรื่อง ความรู้ความสนุกกับภาษาไทยก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคุยกันได้เม้นที่ด้านล่างได้นี่ด้วยความสุภาพนะครับแล้วก็หรือจะมาแชทคุยกันใน Facebook ส่วนตัวก็ได้ youtube.com/oknitithep facebook.com/nitithepok และ Facebook พี่โอชื่อนิติเทพโอเคนะครับ OKnitithep ทั้งสองอันนั้นแหละแล้ว กด subscribe ไลค์วิวแชร์ไม่เอา ไลค์วิวแชร์ กดกระดิ่งด้วยแล้วมาเป็นเพื่อนเฟซกันก็ได้ด้วยติดตามกันในคลิปต่างๆ หรือไลฟ์คุยกันได้ประมาณสัปดาห์ละครั้ง2ครั้งถ้าไม่เจอคลิปไม่เจอไลฟ์ครั้งใหม่ๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ และพบกันในคลิปอื่นๆครับสำหรับคลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสนุกกับการชมภาพยนตร์ตามที่พี่โอเล่ามานะครับจะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่แหละแต่สนุกกับคลิปนี้พี่โอก็ดีใจแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร